เถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขีทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อิทานังวรังคันทัง สีวรีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจาปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ
ยะถาวริวหาปุราปริปรินิสาคลังเอวเมวะ โยทินังเปตนัง อุปกาปติอิจิตังปัจจิตังตุมังคิเมวะสมิตุสเพ ปุเรนสังกปาจันโทปนระโสยถามณิโจติระโสยถาสปิติโย วัฏันตุสัพโลโกนัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก โทสปีติโยวัฏันตุสัพโลโกนัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก สัพพิติโยวัฏันตุสัพโลโกนัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนตัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พระลังมหากาลุโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินาง พุทธวาบาลมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุกัปปุปตวากาเล ทันนิสปัญญาวัฏัญโยวีธรรมัจจรากาเลตทินังอริเยสุขุสุขุเตสุตา ทิสุวิปตันนะมนาตัตุราหุตุเตทักขินยานโอทันติวยาวจังกรุเตนะทักขินาโอนาเตตุปุญญัตตภาคิโนทัตตมานะเตอปฏิวานจิตโตยะถะทินัง มหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหติปานินันติอัคโตเว ปัสนานังอัคคังธัมมังวิชาณตังอาเกตุเกปัสนานังทักขิเนเยอนุตเรอเกธัมเม ปัสนานังวิหาภูตเมตุเกอเกสังเกปัสนานังปุญญาเกเตอนุตเรตเย ทานังทัสสังอัคคังปุญญาโมอัตติอัคคังอายุตวันโนเจยโสกิติสุขัง รังอคัสถาตาเมธาวีอคธัมมตมัยโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติปัสนานังอัคคังธัมมังวิชาณตังอาเกปุเทปัสนานังทักขิเนเยอนุตเรอเกธัมเม ปัสนานังวิหาภูตเมตุเกอเกสังเกปัสนานังปุญญาเกเตอนุตเรตเย ทานังทัสสังอัคคังปุญญาโมอัตติอัคคังอายุตวันโนเจยโสกิติสุขัง รังอคัสถาตาเมธาวีอคธัมมตมัยโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติติอายุโท นโททีโรวันนโทปริภานโทสุขัตถาตาเมธาวีสุขังโต ปริคัจติอายุทัตวาอังวันนังสุขันนิพานโททีคาวิยตวะโหติยถายสุปปัจจติติยสมิงมเทเสกเปติวาสัมปันติติชาติโยสีรวันเตตโพเจตวาสัญญเต ธรรมทายโนยาตถาเทวตาอาสิงคาสังฆกิมาทิเตตาปูชิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทัง โอรสังเทวตานุกัมปิโตโกโสตถาปัสสานิปัสสติยานีนภูธานิธรรมกตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวะภูตาตุมนา วันนี้โถปิตักกัจจาสุนันตุภาติตังตุภาติตังกินจิปิโวมะเตมุปุญเยจตุปาทะลังอปาปังธัมโมปเทสังอนุกาลกานังตัตมา ทิภูธานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรันโต จารันติเยปนิงปัจโจกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสา ตนุกานุภาวาภูตาวาวิเสเสนมอิติกา จะอธิสมาธามนุษย์เจยาตาตัสมัยเจรักขะอปมัตตาติสถาติเมสกาติเมยาติมิตาสขาตเมเปธานังทักขินังทัตถาภุเพ จตมนุสรังในทุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทมนานะทังเปธานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาโยยัญจะโขทักขินา ทินาสังคัมนิสปฏิติตาทีกรัตตังมิตายัสสะฐานโสปกัปปติโสยาติธัมโม จายังนิทัตติโตเปตานปูชาจกตาภุราลาปลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหปุญญังกสุตังอนัปปคันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโลคาสัพเพเตวิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตสุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันอายุวัตโก ธนวัตโกติปิวัตโกยตวัตโกพลวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโลกยาเวระโสกาสัตตุอุปัตตวาเนกา อันตรายาภินัสสันตุเตสาเยติตินังลาภัง โสติภาคยังสุขังพลังติอายุตวันโน จะโภคังวุฒิเจตวาตตวัสสาอายุสิทธิวติติวันตุเต วัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถี วันตุเตภุตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสถีวันตุเตภุตุสัพพมัง คลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเต
เตสังทีฆายุกามหาเตชามหาปัญญามหาโภคามหายสาปัญญวีสติปยัญจะทวติงตโสรัสสะอัตระติติเยสิทธิธนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังสิวิอายุโยวันโน จะโภคังวุฒิวาตัตวัสสาจะอายุจะจีวติทิภวันตุเต